ได้ก็บ่คือมันหัวหยอง
ซอฟสุดๆเลยเราก็จบไปแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้องเลย FC ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้สาวลาวก็มา เดินตลาดโลตัสพี่น้อง เดินโลตัสที่ฝั่งไทยเนาะ มารอซื้อของซื้อของขายเมือห่อข้าวเบิ่งดูพี่น้อง สิเป็นแนวใดนั่นไปรอชมว่าเฮาได้หยังแน่เนาะ อันนี้สองสิ้น 118 บาท ตอนนี้เฮาก็เดินโลตัสอยู่เนาะ จักน้องจอยเลาะ <coughs> เบิ่งหยังดอก น้องจอยจะเบิ่งเกิบบ่
มาเบิ่งได้เกิด
น้องจอยจะเบิ่งหยัง
เบิ่งเครื่องเด็กน้อยไปฝากคนละ
น้องจอยดูเสื้อผ้าเด็กเล็ก
มันก็ต้องผู้ชายมาใส่ผู้หญิงแต่ของผู้หญิง แม่ก็ได้เข้า
109ผู้หญิงคือผู้ชายล่ะ ผู้ชายอย่าเอาสีชมพูให้มัน
เอาก็เข้าหวานแหววไหม
<laughs> ผู้ชายก็เอาสีอย่างแม่นๆให้มันแหน่สิเอาสีชมพูให้มันว่าซั่น
ก็เข้าหวานแหววไหมเขาก็ต้องสีชมพู
น้องจอยจับสีชมพูพี่น้องเอ้ย
ต้นแพ ไปกันบ่พอกับลูกตาต้นแพบ่อนทางไปมื้อน่ะ มันสิบ่นักบ่ใส่คอมพิวเตอร์ข่อยสิบ่ขาดฉบับ
ขาดแล้วเนาะ
เนี่ย รองเท้า ป้าค่ะพ่อมาเบิ่งเตารีดไปเนี่ย ดูน่ะ ว่ามัน ดูน่ะค่ะ
ในจักงานล่ะ
30ชอบสีนี้มากเลยคุณ
ชอบสีชมพูพี่น้องเอ้ย ผู้ อันนั้นเด็กน้อยก็ผู้ชายซ้ำว่าชอบสีชมพู
ลำบากใจ
อืม
มันเท่าไดน่ะ 45
เกิบ ถุงเท้าถุงมือ
อันนี้ ก็29ตัวนี้ ตัวนี้คืออีหยัง
ถุงมือ บ่มีถุงเท้าตัวนี้ทั้งถุงเท้าทั้งถุงมือ
แม่นจะบ่ตัวนี้
อืม
อ๋อมันคือบ่มีสีคือกันกับที่เราอยากได้ล่ะเราซื้อ
อันน่ะ ถุงมืออย่างเดียว <coughs> อันนี้ถุงเท้ากับถุงมืออันนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยงามนี่ แล้วคือเทนมีผู้แต่ยังน้อยเลย
เออนะ
ร้อย
น่า
แล้วเบิ่งในรองเท้าตัวนี้คือมางามแท้ตกออกอยู่นี่
คันเอาสีเหลืองกับสีชมพูนะใช่เลย
เออเอ้ย
นี่ไงคุณ
เอออยากได้ก็เอาให้มันซะ <coughs> อยากได้ก็เอาให้มันซะ เนาะพี่น้อง
กับสถานการณ์ กับชายกับชายใช้ใส่ไม่ได้
ฟังดีๆเครื่องดิกน้อย
<laughs>
เครื่องดิกน้อยเป็นแม่ใหญ่อีกแล้วเครื่องดิกน้อย อันนี้ผ้ากันเปื้อน เวลาป้อนข้าว ถามผมเคยมีลูกเนาะพี่น้อง ถ้าเลือกลูกอ่อนเด็กเล็กต้องถามสาวลาว
เอาแท้วะ คือบ่มีสีฟ้าแล้วนะ
แมน อันนี้ผ้าอ้อม
เพราะน่ะมันก็บ่มีสีฟ้าล่ะ
เอียง
เอาพวกผ้ากันเปื้อนนี่แหละ
เอ้ามันก็มีแต่สีเหลืองอ่ะอันเด้นี่สีผ้ากะเด้นี่
โอ้ใช่
อันเด้น่ะ
นี่วะ
แมนอันเท่าไหร่ล่ะ
69มันก็ถือกว่าบ้านเฮาให้แหละเนาะ
เออ
พอแล้วมีงบเกือบ300อ่ะ
งบแล้ว
มันมีสีมี
เกือบน้อยเด้เกือบน้อยเด้เกือบน้อยเท่าไหร่129นะเธอเนี่ย
ไม่เอา
ครบแล้วล่ะบ่ครบแล้วบ่
ครบแล้วแต่มันน่าฮักมากเลยนะทุกคนน่ะมีลูกเด้อ
<laughs>
<laughs> จับแต่งสีชมพูทุกวันเลย
น้อยๆเดี๋ยวไปหานั่นแหม
น้องคอยน้องคอยน้องคอยแอนด้าโอ้ขอดูราคาแป๊บจะเป็นลม
100กว่า
159โอ้นะฮะ
มาโซนเสื้อผ้าเนาะน้องจอยซื้
ฉันอยากได้
อของผาก
ตะกี้อยากได้สีชมพูตอนยังหน่อยแล้วเนาะ
มากับพ่อเพิ่นเนาะ <laughs>
ก็ไปเอาสีชมพูก่อนไม่ได้หรอก
<laughs> แล้วบ่ได้สีชมพู
สีชมพูกับสีฟ้าพอน้องใจชอบสองสีนี่แห้งอะนะสีอื่นก็บอกว่าไหนไหนสีชมพูเลย
<laughs> พ่อเพิ่นพามาเนาะคือน้องจอยสิมาซื้อ <coughs> เครื่อง
ยังค่ะเออ
ให้ไปฝากเด็กน้อยเนาะที่บ้านเฮาเนาะแต่สาวลาวสิมาเอาเตารีดดอกสาวลาวเพราะว่าได้มาแล้วเนาะก็เลยอยากได้เตารีดเสื้อผ้าโซนที่สาวลาวต้องการแล้วเนาะพี่น้องก็คือเตารีดฮะเตารีดอบแห้งนะตัวนี้เตารีดรีดแห้ง
เจ้าอยากได้ตัวใด
เตารีดแห้ง ไอ้น้ำแห้งอันนี้เตารีดเคลือบโฟลิก
บ่ฮู้ นี่ไง
เนี่ยไอ้น้ำ
ที่ห้องค้ามือละ700กว่านี่
แม่นแม่นแต่มัน
600บาทตัวนี้600กับ3 700หั่นแหละไอ้น้ำเหรอ
ไอ้น้ำคือกันตัวนี้เจ็ด
1,000 กว่า
1,000 กว่า ลดลงมา 700 มันใหญ่เด้ แต่มันมีเต้าวางอีกเด้นี่นะ
อ๋อ
มันมีเต้าวางอีก มันก็เลย
คุณเคยไปทำงานคุณจะรู้ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเราทำงานเราจะมีแต่รุ่นนี้กับรุ่นนี้ ร้อยกับรุ่นนี้
ยังอ่ะนะ
เตารีดคือกันว่าเครื่องดูดฝุ่น <laughs> เครื่องดูดฝุ่น
จะเอาตัวไหนไปให้พนักงานเพิ่น
เด้นี่ ตัวนี้
ใช้พนักงานเพิ่น
เด้น่ะ
อ๋อ
529แม่นบ่จ้ะ อ๋อ เอาเครื่องนี้แหละ บ่ได้หลายใจเด้ คันเห็นแล้วเอาโลด <laughs> คันหนัก เอาตัวนี้แหละจ้ะแม่น
เอาตัวนี้บ่ เพิ่นต้องเอาตัวนี้ให้หรือว่าเพิ่นเอาไปเอาตัวใหม่
ไม่เนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้เห็นโซ่ก็เลย
อ๋อเหลือกล่องเดียวนี่บ่จ้ะ
เดี๋ยว
เหลืออันเดียว
เหลืออันเดียวจริงๆเด้นี่เวลาไอ้น้ำมันออกเห็นบ่
อ้าว
มันจะฟูดนี่
อืม
มันสิจี๊ดจี๊ดจี๊ดเนี่ย มันผ่ายับ เราก็สามารถอันนั้นรีดได้เลย เราได้แล้วเนาะเครื่องเตารีด โอ้ จักแรงนี่ จักโล
นี่ราคา
16 โล 8,000 โอ้ถูกจริงๆ16 โล 8,000 ถือว่าโอเคเลย อยากได้พี่น้อง 8,490 ตัวนี้ โอ้ราคาสำคัญเลย แต่ตัวนี้มันจะสวย ฮะ เครื่องเท่าไร55โอ้13ตัวน่ะ13ตัว13นั่นแหละมันสวย
เย็นหลายของเย็นที่ตก
อ๋อเปิดเบิ่งได้ ช่องฟรีซ
มันก็มีเสียบไฟเนาะเออว่า
เดี๋ยวไปตั้งเฮือนเฮาก็บ่มีแผ่นเนาะ
อ๋อมันมีหลากหลายโปรแกรมมากเลยนะพ่อเครื่องนี้ล่ะบ้านหนูเซ็ต
อ่า
อ๋อ
เขาบ่ขายแล้ว
โอ้
ไปแล้วล่ะ
<laughs> มันดำล่ะงามเนาะพ่อเนาะ
สีนี่มันงาม
ดำมาใส่แต่โน้นน่ะสอบ
แต่ว่าสีน้ำเงินมันบ่ปานใดว่านี่จังซี่
จ้า
สีนี่งามกว่าหมู่ที่สุดเลย
อ๋อตัวนี้สีเครื่องน้อยกว่าตัวนั้นบ่จ้ะ
แม่นกะเบิ่ง
แตกต่างกันตัวนี้มันบ่แม่นตัวต้อง ตัวนี้มันเป็น ไฟดีกว่าตัวนี้
จะดีกว่าตัวนี้หรอ เบิ่งแน่หน้าตัวนี้19,000ตัวนั้น
13,490
ไฟฟ้า 1,700
300
กระเป๋าเดินทาง โอ้ จักโลตัวนี้ อันนี้พัดลม
การลูกค้าค่ะ ขอเชิญคุณภานุวัฒน์ที่จุดบริการลูกค้ารู้สึกดีทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ
อันนี้เครื่องปั่นเนาะ 739 1,000 2,400 รุ่นนี้ อันนั้น 1,049 บาท เพิ่นสิมีของหลากหลายเนาะพี่น้อง นับแต่เสื่อสาด อุปกรณ์การใช้ในคนรัวเรือน อันนี้เครื่องรีดผ้า อ้าว ข่อยคือมาอยากได้อีกเลย <laughs> 199 เองร้อย บ่เป็นหยัง คันมาฮอดมุกเลย ความมาแล้วมาโลตัสมุกเลยนะ บ่เป็นหยังนะ เจ้าสิเอาหยัง
เอาสกอตไปติดอันนั้นเลย ติดกล่องโฟมเฮา ปากกาไปตามมานะหน้านู้น
ของ โอ้โห เป็นจักรยานเพิ่นนะ 2,290 ใครพร้อมเปย์ มาได้เลยจ้า แนวสาวลาวมักได้พี่น้องอันเนี่ย บ่ได้หยังก็ได้ ก็อย่า ขอให้ได้สิ่งนี้สิ่งนี้ <laughs> ขอให้ได้สิ่งนี้สิ่งนี้เนาะ หาซื้อเครื่องใช้ แต่บ่ฮู้ว่าสิใช้อิหยัง ลายตาไปหมดแล้ว ลายตาไปหมดแล้วจ้า
รับทุกอย่างเลย ของหนูใส่ลอรี
มีโตโหลดโตบ่โหลดเนาะพี่น้องก็คือ เฮามาช็อป อยู่ประเทศไทยเนาะ
ผ้าอ้อมเด็กหน่อยเอามาให้เพิ่น อ้อมเด็กสาคู พี่น้ำบอกรหัสบางทีนะ
แม่นอยู่บ่
88587320นี่นะ 88587320 30299
ฉันจะหมุดตูดแล้วนะ ฉันจะหมุดตูดแล้วนะ
พ่อเจ้าค่ะนี่ว่าต้องหมดแล้วมาจ้าของเด็กหน่อย ซื้อไปซื้อไปแล้วโอเคแล้วค่ะ
ครับแล้วพี่น้องเพราะว่า <laughs> เบิดเบิดเบิดพี่น้อง
โอ้ยว่ารู้แหละพ่อ
ไม่มีคนมาเปย์เลย <laughs> สิพาพี่น้องเมือแหละเนาะพี่น้องหลังจาก เฮาสิไป เสกเบิ่งว่า เบิดเท่าใดเนาะว่าจะเบิดเท่าใดกัน
จอยซอฟ
ทำไมเธอหยิบเอาหยิบเอาแบบนี้
คิดอุ๊บตอนสิบห้าของเลี้ยวใส่ หลายเลยด้วยนะ
อันนั้นของสลาวพี่น้องเอ้ยเตารีดเตารีด
เมื่อเอาข่อยไล่เบิ่งบินน้ำกันเนาะ
แม่น
จังข่อยอันน่ะเดี๋ยวหนูออกก่อน ของหนูดอกมาหน่อย ไม่ของน่ะพ่อก็หลายอยู่เด้อของเจ้าน่ะสิ้นหน่อยแต่เจ้าจ่ายแพง
แม่นแม่น
เข้า
สิ้นหน่อยแต่นักนะ
อ๋อน้ำตาลก็ยังเอา
<laughs> เออฉันจะย้ายบ้านมาอยู่ฝั่งไทยแล้วจ้ะ
ย้ายมาเลยค่ะ
<laughs> มีใครจะรับให้โอน บ้านเลขที่บอกมาพี่น้องเอ๋ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาไปเบิ่งจำนวนตัวเลขก่อน
ยอดรวมจะหอด2,000ละ น่าเตรียมมาจ่ายสอยหนูเลย
2,000
2,000เท่าไรแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน โอ้ 2,267
นี่ไปหาลอยไป
2,400 2,464 บาท 2,358 บาท มีส่วนลดไงซอฟสุดๆเลยเรา เราก็จกไปแล้ว
ถ้าผมมีถุงใส่เลยนะ
มันมีถุงเลย ปกติมีถุงแม่นบ่จ้ะ แต่ตอนนี้บ่มี
ปีแล้วได้ค่ะ มันต้องมี
โอ้ สงสัยเฮาบ่ได้ข้ามมาดน <laughs>
มันมีหลายหลายปีแล้วสำหรับ
แม่นบ่มีหลายปีแล้วค่ะ
โควิดเริ่มแล้ว
ค่าโควิด ขอบคุณจ้า เราซอบเบากระเป๋าเลยนะน้องจอย
2,500ค่ะ
2,500เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน หลังจากที่เฮามาซอบอยู่โรตัสฝั่งไทยเนาะ ตอนนี้สาวลาวก็เบากระเป๋าแวงแวงแวงเลยเนาะ โอ้เนาะพี่น้อง เบากระเป๋าไปเลยกับ แม่ใหญ่ก็อยากให้เฮาซื้อ เสื้อหมากระแรงเสื้อหมากระแรง
นี่
ก็อยากได้เสื้อหมากระแรงเลย
นี่กระเลงไปได้แล้วมันบ่มีแขน
แม่นเนาะ
เออ
แบบขึ้นเล่าห้องเล่าหนนะ
นี่สีนี่ใส่กับชุดเราเนี่ย
สุดยอด
โอ้ ชุดเท่าไหร่นะ
ชุดละ100
โอ้ชุดละ100เฮาสิเอาจักชุดเนาะให้แม่ใหญ่ฮะ
หวานเป็นชุดตัวนี้นี่
แม่ใหญ่ เอาสีม่วง สีม่วงนะ ไม่ใช่ นี่ สีม่วงได้แล้วหนึ่งชุด
พอแล้ว
ตอนนี้ค่อยก็เบิดแล้วพี่น้องเอ๋ยเพราะว่า มาเที่ยว โลตัสอยู่ที่ ประเทศไทยเนาะ เฮาเบากระเป๋าแหวงโลดพี่น้องเอ้ย แบบซุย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  เราหาคนมาเปย์เราก็ไม่มีเนาะ ตอนนี้เฮาก็ สิได้อำลาพาจากแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ในเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮามา โลตัสที่ประเทศไทยเนาะ คือสินค้ามันก็ ก็คือเฮามาใช้เงินบาทมื้อนี้ สาวลาวพาพี่น้องมาใช้เงินบาทโดยเฉพาะเลยเนาะ ก็อยู่ โลตัสเนาะ อันนี้มาจากฝั่งลาว อันนี้ออกจากเงินกีบ แล้วเฮาก็มาใช้เงินบาทมื้อนี้ โอ้ย อิ่มขนาดพี่น้องเอ้ย จนหมด <laughs> จนกระเป๋าแบนแล้ว กระเป๋าแบนแพนทิ้ง พ่อเพิ่นพามาสอบเนาะ
นะพ่อบ่เอา
โอ้ย ได้หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย กลับเลยเด้อ กลับเลยเด้อ บ๊ายบายน้องจอย กลับแล้ว